ภาพ นะครับ หลังจากที่เราล็อกแสงมาแล้วนะฮะ อันนี้คือล็อกจุดโฟกัสเอาไว้นะครับ แสงอยู่ที่หนึ่ง เดี๋ยวเราจะแกะ แกะเลนส์ที่อยู่หลังกล้องนี้ออกนะครับ มันจะมีฟิล์มอันนึง เดี๋ยวแกะออกก่อน ฟิล์มบางๆ อืม ปึ๊บ อ่า นี่คือแกะออกแล้วนะครับ มาเช็คภาพ ก็ เหมือนจะดีกว่าเดิมนะครับ เพราะว่า ตัว ตัวฟิล์มหรือฟิลเตอร์มันนะครับ ที่ เคยใส่ไว้หลังกล้องครับ มัน มันมีความเหลืองๆนะครับ ไอ้วิ่ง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 นะครับ มันมีความเหลืองๆอยู่ก็ น่าจะเกี่ยวข้องกันอยู่นะครับ เพราะว่าดูจากตาเปล่าแล้วมัน มันเหลืองอะนะครับ โอเค น่าจะดีขึ้นนะครับสำหรับภาพเหลืองของ การบันทึกภาพหรือการถ่ายภาพนะครับ โอเคครับ ขอบคุณครับ